สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วผมสอน เรื่อง Scale C major scale ไปนะครับ วันนี้ก็จะมา ต่อเนื่องกันนะครับผม จะได้ไม่ขาดช่วงนะฮะกับคนที่กำลังฝึกอยู่ สำหรับคนที่ฝึกไปแล้วก็ สงสัยว่ามันจะไปต่อยังไงนะครับ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับผม ในคลิปที่ผ่านไปนะผมสอนเรื่อง C major scale นะครับ ก็จะเป็น D C D E F G A B C D E F G A B C นี่คือ C major scale ทีนี้ แล้ว คีย์ D ล่ะ นี่ง่ายนิดเดียวนะครับคีย์ D นะครับ อย่างบล็อกที่เราวางไว้นะครับ C major scale C กับ D ห่างกัน2เฟต เพราะฉะนั้น การจะเล่น D major ก็คือเราเลื่อนตัว root นะครับตัวลด ก็คือคีย์ของคีย์นั้นตัว root นะครับ จาก C เข้ามาเป็น D C C sharp D นะครับนี่คือ Scale D major scale แล้วก็ไล่ไปเลยนะครับผม D E F G A B C D อันนี้คือบล็อกบนนะครับ D E F G A B C D D E F sharp G A B C sharp D ซึ่งมันจะตายตัวอย่างนี้นะครับ บล็อกการจับการวางนิ้วจะตายตัวแบบนี้ จะเปลี่ยนไปก็คือตัวโน้ตนะครับผม C D เหมือนกันกับ C นะครับเหมือนกันกับ C เลยวางนิ้วเหมือนกัน D E F G A B C D E F G A B C D จบที่ D major ถ้าจะเป็นคอร์ด E E ก็ห่างจาก D มา2เฟตเหมือนกันนะครับ D D sharp E จับเหมือนกัน E F G sharp A B C sharp D sharp E จบที่ E เหมือนกันครับ จบเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น F F ก็เลื่อนเข้ามาอีกนะครับ จาก E มา F E มา F นี่ห่างกัน 1 เสียงนะครับ เรากลับไปที่ C ก่อนแล้วกันนะครับผม C C major scale บล็อกที่ 1 ที่ผมสอนนะครับ ที่แนะนำไป ทีเนี้ยเรามาจับอีกแบบหนึ่งนะครับ C C อันที่ 2ครับจะสังเกตดูนะครับโน้ตจะเป็นตัวเดิมหมดเพียงแต่ย้ายตำแหน่งแค่นั้นเอง อย่างโน้ตตัวแรกนะครับตัวแรก C อยู่สาย 5 พอมา step นี้ step นี้ก่อนแล้วกันเนาะ C ตัวที่ 2 เป็น D ตัวที่ 3 เป็น E ซึ่งสเกลแรกก็จะเป็น C D E อันนี้เป็น C D E โน้ตตัวเดียวกันครับ เพียงย้ายตำแหน่ง ย้ายสายเท่านั้นเองนะครับ C D E F G A B C D E F G A B C เหมือนกันเลยนะครับ ค่อยๆทำตามนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็กลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ C D E F G A B C D E E F G A B C C B C B A G F E D C B A G F E B C อันนี้คือ step ที่ 2 นะครับ ดูตำแหน่งมือด้วยแล้วก็พยายามจำเสียงแล้วด้วยนะแกะที่เสียงแล้วด้วยนะครับ C D E F G A B C D E F G A B C ทีเนี้ย ตำแหน่งแรกเราได้แล้วนะครับมาตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เฟสที่8เฟสที่8ก็จะเริ่มจากโน้ต สายบนเลยตัว C เป็นเสียงเดียวกันครับ C เป็นอย่างนี้นะครับ มือจะวางไว้ตำแหน่งของใครของมันเลย4ช่องนะครับ เริ่มจากนิ้วกลางก่อน C D E F G A A B C D E F G A B C จะรับผิดชอบ นิ้วชี้เฟสนี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับรับผิดชอบช่องใครช่องมันอย่าใช้ทันกันนะครับมันจะสับสนนะครับ C D E F G A B C D E E F F G A B C ฝึกกับเมโทรนอมนะครับถ้าเป็นไปได้จะทำให้เรา ชินกับการเล่นเข้าจังหวะ นี่คือ3 step ของ C major ถ้าจะเปลี่ยนเป็น D major หรือ E minor E major เราก็แค่เลื่อนไปอย่างที่ผมบอกนะครับเลื่อนเข้าไป2เฟส เลื่อนเข้าไป2เฟส ส่วนตาราง ว่า คอร์ดไหนห่างกันกี่เฟสนี่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ C major step แรกนะครับ สเต็ปที่2 สเต็ปที่3ทีนี้จะมาแนะนำการไล่ Scale ทีละสายนะครับไล่ Scale ทีละสาย ผมจะเริ่มจากสาย 6 ก่อน อันนี้เป็นทาง C major ก่อนนะครับผม อย่างที่เรารู้กันว่ามันก็จะมีโน้ตตัว C C D E ส่วนสายที่ 6 เป็นสาย E ก็เป็นโน้ตตัวที่ 3 ของ Scale C เราก็เริ่มมาไล่มาเลยนะครับ สาย 6 สายเปล่าเสียงสายเปิดนะครับ เป็นเสียงตัว E นี่ตัว F เฟสที่ 1 ตัว G เฟสที่ 3 ตัว A เฟสที่ 5 B เฟสที่ 7 C เฟสที่ 8 E F G A B C E F G A B C D E F G A B C เฟสสุดท้ายพอดี โน้ตตัวเดียวกันครับ E F G A B C D E F G A B C นี่คือสายที่ 6 นะครับ ต่อไปสายที่ 5 สายที่ 5 เป็นสายเปิดเป็นโน้ตตัว A จำให้ได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็จดเอาไว้ เราจะได้กลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จำเป็นมากนะครับที่เราต้องรู้ตัวโน้ตในแต่ละสายในแต่ละช่องของเฟสกีตาร์นะครับ 5 สายเปล่าเสียงสายเปล่านี่คือเสียง A นะครับ A ก็จะอยู่ในกลุ่ม Scale C major A สายเปล่า D C D E F G A B C D E F จบที่ F นะครับ A B C D E F G A B C D E F ยังอยู่ใน Scale C major นะครับ ต่อไปเป็นสาย C สายเปิดจะเป็นเสียง D นะครับ D E D E F G A B C D สาย 12 กับเสียงเปิดเป็นเสียงเดียวกันนะครับเฟต12 กับเสียงเปิดเป็นเสียงเดียวกันแต่คนละ octave D อ่ะ D E F G A B C D E E F G A คือหลังจาก เฟส12 มาก็จะเป็นเงาเสียงของข้างนอกแล้วจะเป็นเสียงเดียวกันแต่เป็นเสียงที่สูงขึ้น อย่าง ทุกสายเปิดพอมาจับที่เฟส12 จะเป็นเสียงเดียวกัน เพียงแต่เป็น octave ที่สูงขึ้นนะครับอ่ะ ต่อไปสาย 3 นะครับสาย 3เสียสายเปิดเป็นเสียง G G A B C D E F G A B C D G A B C D E F G A B C D ต่อไปสาย 2 สายเปิดเป็นเสียง B นะครับ B C D E F G A B C D E F G B C D E F G A B C D E F G เราฝึกไล่ไปอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ จะทำให้เราจดจำในแต่ละสายว่ามีโน้ตตัวอะไรอยู่บ้าง จะทำให้เราง่ายต่อการโซโล่นะครับ หรือเวลาที่เราจะออกแบบโซโล่อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะรู้ว่าตำแหน่งไหน โน้ตตัวไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ต่อไปสายที่ 1 E สายที่ 1 กับสายที่ 6 เป็นเสียงเดียวกันนะครับ เสียง E เหมือนกัน แต่เป็นคนละออกเทป ตัวนี้เป็นเสียงต่ำ ตัวนี้เป็นเสียงสูง E F G A B C D E F G A B C E F G A B C D E F G A B C ก็จบไปนะครับเรื่องของ Scale นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมในช่องนะครับ จะได้ไม่พลาดผมจะนำคลิปมาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการจะเรียนรู้กีตาร์ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่ง Scale เหมือนกันครับ ไม่มีความแตกต่างเลย แตกต่างกันตรงเสียงที่ออกมานะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันระหว่างโปร่งกับไฟฟ้า แต่รูปแบบการเล่นเหมือนกันครับ เป็นโน้ตตัวเดียวกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องหนุมานภูธรนะครับผม